สวัสดีครับ บริษัท wantai international เราคือผู้นำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศจีน วันนี้ผมมีตู้สินค้าเข้าใหม่ เป็นพุทราแห้งไซส์ L ครับ พุทราแห้งจะถูกนำจัดเก็บในห้องเย็นที่ควบคุมอุณหภูมิ เพื่อให้สินค้าของเราสดใหม่อยู่เสมอครับ พุทราแห้ง 1 ลังจะบรรจุ 10 กิโลกรัม บรรจุลังสีเหลือง แพ็กเกจแน่นหนาอย่างดีครับ ลักษณะเมล็ดที่ดีมีสีแดงส้ม เนื้อแน่นและไม่เละครับ ลูกจะกลมสวย สินค้ามีปัญหา บริษัทรับประกันสินค้า 100% ว่านไท่สินค้าตราแพะ สะอาดปลอดภัยมั่นใจได้ครับ และที่สำคัญตอนนี้สินค้าเรามีโปรโมชั่น เมื่อสั่งซื้อสินค้าตามที่กำหนด รับของแถมฟรีไปเลยจ้า ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน รีบๆ มาซื้อกันเยอะๆ นะครับ